สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ลูกค้าซันนี่จาก RDD Car Center นะครับ ลูกค้าครับวันนี้ผมอยู่ที่บางปะกงนะครับ หรือแสมขาวนะครับ ผมมาดู4ประตูเตี้ยนะครับ ที่มันเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ 374,000 บาทนะครับ ที่ผมลงไว้ นะครับ ผมมาคัดรถไว้แล้วนะครับ อยู่ในใจผม นะครับ ประมาณสัก 10 กว่าคันได้แล้วนะครับ ผมคัดไว้แล้วนะครับ ลูกค้าแล้วผมบอกเลยจากการที่ผมดูรถมานะครับ พวกนี้นะครับมันมีคันที่ไม่สวย นะครับ คันที่ไม่สวยคันที่แบบ จมน้ำผมก็เห็นแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าลูกค้าพลาดนะครับ ลูกค้าเจอคันที่จมน้ำแน่นอน นะครับ ผมบอกตรงๆนะครับ ลูกค้าต้องดูรถเป็นนะครับ ผมถึงจะมาดู ถึงจะมาซื้อรถ พวกนี้ได้นะครับรถมือสองนะครับ ลูกค้า นะครับ ผมมาดูคันที่มันสวยไว้นะครับคันที่เกรด A ไว้ให้ลูกค้า นะครับ ผมดูไว้แล้ว ผมจดลงสมุดผมเรียบร้อยนะครับ แดดเปรี้ยงเลยนะครับ ผมเดินดูเมื่อกี้โอ้โหจะเป็นลมแล้วนะครับ ลูกค้าตอนนี้ นะครับเลือกรถให้ลูกค้านะครับ ประมาณสัก 3-4 คันได้แล้วนะครับ ที่ลูกค้าของผมเขาเลือกกันมานะครับ แต่ว่ามันสวยๆมันก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ลูกค้า แต่ว่าที่ผมดูไปมันมีคันที่ไม่สวยอ่ะมันก็พอมีลูกค้านะครับ ต่อถึงมันจะไม่น้อยมันไม่สวยอ่ะมันมีลูกค้าอย่าไปสนใจแค่เลขไมล์30,000แล้วมันจะต้องรถมันจะสวยนะครับผมบอกเลยว่าเลขไมล์30,000เนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้ว นะครับเลขไมล์50,000 80,000เลขไมล์50,000 60,000 70,000เนี่ยมันยังสวยกว่าอีกนะครับ บางคันนะต้องย้ำว่าบางคันนะครับ ซึ่งคันไมล์30,000บางคันมันก็สวยนะครับ ลูกค้า นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคันนึงแล้วกันนะครับ เป็นคันที่ผมดูแล้วนะครับ ก็คือคันนี้นี่เองนะครับที่ผมเปิดฝากระโปรงไว้คันนี้นะครับ ลูกค้าสวยกริบเลยนะครับ เลขไมล์50,000นะครับเลขไมล์50,000ลูกค้าคันนี้เลย นะครับคันนี้ผมดูเรียบร้อยแล้วรถสวย นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่ารถสวยมันเป็นยังไงนะครับ ลูกค้า หนึ่งเลยนะครับ ลูกค้าคานหน้า เดิมไม่มีชนไม่มีจมน้ำนะครับ ลูกค้าลองดู นะครับเพจของเขา นะครับ สวย นะครับ เครื่องยนต์ ห้องเครื่องไม่สนิมไม่เขาเรียกว่าอะไรห้องเครื่องสะอาดนะครับ ไม่โคลนไม่ดำนะครับ ไม่มีขี้ดินติดนะครับ ซึ่งบางคันมันมีขี้ดินติดมันก็ไม่ใช่ไม่สวยนะครับ ลูกค้ามันก็สวยนะครับ แต่ว่าเหมือนกับคนที่เขาขับเขาอาจจะไม่ค่อยล้างห้องเครื่องนะครับ มันก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ลูกค้าที่สำคัญที่ผมบอกนะครับ มันคือพวกฝา นะครับ พวกคานตรงนี้คือสำคัญสุดนะครับ คานหน้านะครับ ลูกค้าเนี่ยเขาเรียกคานหน้า นะครับถ้าตรงนี้ชนมาเนี่ยนะครับลูกค้ามันคือชนหนักนะครับลูกค้าแต่ถ้าเกิดมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับขีดข่วนตามสีข้างนอกนะครับสิ่งพวกนี้มันทำได้นะครับลูกค้าไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเลยนะครับรถทุกคันผมบอกเลยนะครับลูกค้าที่จะมาซื้อกับผมนะครับ ผมบอกอย่างหนึ่งนะครับถ้าลูกค้าบอกว่าต้องการรถที่ไม่เคยทำสีมาเลยผมบอกเลยว่าไม่มีทางนะครับลูกค้าไม่มีรถคันไหนในบริษัทรถเช่าของผมนะครับที่ไม่เคยทำสีมาเลยนะครับรถ5ปีกว่า6ปีแล้วเนี่ยนะครับไม่มีคันไหนที่ไม่เคยทำสีมันมีลูกค้านะครับต่อให้ไม่มีทำสีมามันมีรอยมันก็ต้องทำอยู่ดีนะครับลูกค้า นึกออกไหมนะครับมันไม่มีคันที่แบบสวยกิ๊บเหมือนป้ายแดงมันเป็นไปไม่ได้นะครับไม่งั้นมันคงไม่ใช่มือสองเรื่องนี้ผมอยากให้ลูกค้าทำใจไว้ก่อนเลยนะครับอย่างแรกในการซื้อรถมือสอง นะครับสองก็คือเรื่องการถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับหรือว่ายางรถยนต์นะครับ ยางรถยนต์นะครับลูกค้าบางคัน นะครับอย่างคันนี้ นะครับคันนี้เป็นยางปี23ลูกค้าใครได้คันนี้ก็ถือว่าสวยไปเลยนะครับเพราะยางเขาสวยด้วยรถสวยด้วยนะครับแต่กลับกันนะครับบางคันนะครับเป็นยางปี18แต่รถสวย กว่ายางคันปี23นะครับลูกค้าพอนึกภาพออกใช่ไหมนะครับยางสวยกว่าไอ้คันที่มันเป็นปี23ไอ้คัน ที่ยางเป็นปี23เนี่ย body มันไม่สวยนะครับรถมันชนมานะครับแต่ลูกค้าถ้าลูกค้าดูองค์ประกอบโดยดูที่ยางนะครับลูกค้าจะเห็นว่ามันว้าวกว่าถูกไหมนะครับเพราะมันสวยกว่ามันยางมันยังสามารถใช้ได้ต่อนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้สิ่งพวกนี้นะครับไอ้ยางรถยนต์เนี่ยนะครับมันคือพวกอุปกรณ์ส่วนควบนะครับลูกค้าสับมันมีการสึกหรอตลอดนะครับลูกค้าซื้อยางปี23ได้ยางปี23ไปแต่ว่ารถไม่สวยเนี่ยมันแก้ไม่ได้นะครับยางถ้าลูกค้าซื้อคันที่ รถสวยแต่ยางปี18ลูกค้าไปเปลี่ยนยางมันคือสวยเลยนะครับลูกค้าพอนึกภาพออกใช่ไหมนะครับผมอยากให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับลูกค้า นะครับและที่แสมขาวตอนนี้นะครับลูกค้ารถเนี่ย ยังมีเหลือเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการขนย้ายไปที่เทพารักษ์แล้วแล้วก็บางนาแล้วบางส่วนนะครับแต่ว่ายังอยู่ที่บางปะกงส่วนมากเลยนะครับแล้วผมบอกเลยว่าสวยๆเนี่ยอยู่ในนี้แหละนะครับ อยู่ในกองพวกนี้แหละนะครับสวยๆเนี่ยนะครับแล้วก็โดนรถที่มันชนมาหนักมันก็จะมีอยู่ในกองพวกนี้แหละนะครับแต่ลูกค้าต้องดูดีๆนะครับซึ่งถ้าลูกค้าซื้อผมนะผมจะดูให้ลูกค้าก่อนผมจะคัดรถไว้ก่อนแล้วนะครับในใจผมเนี่ยลูกค้ามานะลูกค้าไม่ต้องไปเดินตากแดดนะครับไม่ต้องไปเดินไล่ทีละคันนะครับว่าคันไหนสวยโอ้ยตรงใจเดินกลางแดดบางทีเราร้อนด้วยแล้วเราต้องรีบตัดสินใจมันจะไม่ดีนะครับลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าซื้อผมเนี่ยนะครับผมจะดูรถก่อนนะครับแล้วผมมีสมุดของผมผมจะจดใส่สมุดของผมว่ารถคันไหนมันสวย นะครับ แล้วผมก็จะมาให้ลูกค้าดูซ้ำอีกหนึ่งที นะครับ มีลูกค้านะครับ มีลูกค้าบางคนนะครับแล้วก็ สักส่วนเกือบจะประมาณสักเกือบครึ่งหนึ่งอะนะครับที่เขาเป็นลูกค้าผมเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาซื้อผมเนี่ยบางคนเนี่ยไม่เคยดูรถกับผมเลยนะครับไม่เคยมาดูรถจริงเลยนะครับแต่เขาไว้ใจผมนะครับเขาไว้ใจซันนี่ให้ซันนี่ดูรถให้อันนี้ผมต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ไว้ใจกันซึ่งเขามารับรถเขาก็ไม่ได้ผิดหวัง นะครับถ้าเกิดเขาผิดหวังเนี่ยลูกค้าคงเจอในการรีวิวของผมแล้วนะครับ เพราะว่ารถที่ผมดูให้ลูกค้าเนี่ยหนึ่งเลยมันจะเป็นรถที่ไม่เคยชนหนักนะครับแล้วก็ไม่เคยจมน้ำ นะครับสองก็คือร่องรอยน้อยต่อให้มันมีรอยผมก็ จะทำการเคลมตามใบเคลมให้ย้ำว่าตามใบเคลมนะครับถ้าใบเคลมมันเปิดแล้วมันมีในใบเคลมผมจะทำให้นะครับแต่ถ้าไม่มีใบเคลมมันทำไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับเพราะมันจะเกินงบเพราะว่าเราขาย4ประตูเตี้ยเนี่ยในราคาแค่ 374,000 บาทผมมองว่ามันถูกมากนะครับลูกค้านะครับและย้ำก่อนว่ามันเป็นเกียร์ธรรมดานะครับลูกค้าลองอ่านข้อความผมดีๆนะครับว่ามันเป็นเกียร์ธรรมดานะครับพวก4ประตูเตี้ยพวกนี้นะครับมันไม่ใช่เกียร์ออโต้นะครับลูกค้า นะครับราคา 374,000 บาทพวกนี้นะครับแล้วมันคือเกียร์ธรรมดา นะครับ หลักๆนะครับองค์กรมันก็จะมีอยู่ 2-3 องค์กรนะครับที่เขาใช้รุ่นนี้กัน นะครับแล้วผมบอกเลยว่าใช้ดีมากนะครับลูกค้าเขาดูสภาพรถกันดีเยี่ยมนะครับผมยกนิ้วให้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรถกันสักคันหนึ่งแล้วกันนะไหนๆผมไม่ได้จะรีวิวรถนะครับวันนี้ผมจะมาดูรถให้ลูกค้านะครับก็เลยเดินถ่ายให้ลูกค้าไปสักวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้คือผมมาเลือกรถให้ลูกค้าผมนะครับ ผมก็เลยจะ ไหนๆมาแล้วนะครับก็เลยถ่ายคลิปดูว่าไอ้ที่บางปะกงนะตอนนี้มันมีตัว4ประตูยังเหลือเยอะไหมนะครับเพราะว่ามันมีการขนย้ายไปที่บางนาหรือเทพารักษ์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน นะครับอย่างเช่นคันนี้ นะครับลูกค้าคันนี้ นะครับสวย นะครับไมล์แค่ 50,000 ลูกค้า นะครับไม่มีโดมาเลยนะครับราคาซีสวยด้วยดำด้วยนะครับไม่มีสนิม นะครับผมจะให้ดู นะครับช่วงล่างเดี๋ยวผมขอลงไปดูด้านขวาแล้วกันนะครับมันจะได้เห็นง่าย นะครับลูกค้าลองดูนะครับ คัสซีของมัน นะครับ มันจะอยู่เนี่ยด้านบนเนี่ยเห็นไหมลูกค้า นะครับมันหมุนมาละ ผมขอหมุนกล้องกลับก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับลูกค้า เราดูตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมใช้ลูกค้าดูนะครับว่าคัสซี มันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับลูกค้าลองดู นะครับคัสซีเนี่ยมันยังดำอยู่เห็นไหม นะครับมันยังดำอยู่ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าคัสซีสวยลูกค้า นะครับถ้าคัสซีสนิมเนี่ยคือเสร็จเลยนะครับลูกค้ารถจมน้ำมาแน่นอน นะครับผมอยากให้ลูกค้าเนี่ยทำความเข้าใจนิดนึงนะครับในการซื้อรถกับผมนะครับถ้าต้องการรถที่มันไม่มีข้อบกพร่องเลยนะครับมันไม่มีหรอกครับลูกค้ามันเป็นไปไม่ได้นะครับผมจะไม่หลอกลูกค้านะครับจะไม่หลอกตัวเองด้วยนะครับ มันจะมีคันที่มีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นมีรอยเฉี่ยว นะครับมีรอยขนแมวมีรอยขีดข่วน นะครับไม่ใช่รถที่มันขับออกจากศูนย์ป้ายแดงนะครับลูกค้ามันที่มันแบบไม่มีข้อบกพร่องเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นลูกค้านะครับ <laughs> มันมีนะครับรอยเนี่ยมันมีทุกคันนะครับขนแมวอยู่ที่ว่าเยอะหรือน้อยแค่นั้นเองนะครับลูกค้า และบางครั้งนะครับลูกค้าก็จะเข้าใจผิดว่ารอยที่มันมีเนี่ยมีนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยลูกค้าคิดว่าเนี่ยรถคันนี้มันชนมานะครับลูกค้าไม่เข้าใจตรงกับผมแล้วนะครับหนึ่งคือไอ้รถแบบเนี้ย นะครับถ้ามันขูดมานะครับอย่างเงี้ย นะครับมันขูดมาหรือมันเฉี่ยวอะไรมาเนี่ยนะครับมันคือรถที่มัน ถ้าภาษาที่ลูกค้าเข้าใจก็คือมันไปเฉี่ยวอะไรมาเนี่ยถูกไหมนะครับแต่สำหรับผมนะมันไม่ได้ชนหนักนะครับลูกค้ามันคือการเฉี่ยวนะครับแล้วเวลาเขาทำก็คือว่า ถอดกันชนออกนะครับแล้วก็ทำสีแค่ตรงชิ้นนี้นะครับมันไม่ได้โดนเข้าไปในคานหน้านะครับลูกค้านะครับมันไม่ได้โดนเข้าไปในส่วนหลักของรถนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่ามันโดนเข้าไปไหมนะครับมันก็ต้องดูนะครับใช้วิชาว่าเราดูรถเป็นไหมนะครับถ้าเราดูรถไม่เป็นเราก็ต้องหาคนที่เขาดูรถเป็นมาช่วยดูนะครับลูกค้า เราถึงจะรู้ว่ารถมันชนหนักหรือไม่ชนหนักนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเชื่อคำพูดผมก็ได้นะครับลูกค้าไปจ้างคนอื่นที่เขาดูรถเป็นมาดูกับผมก็ได้นะครับมาซื้อกับผมนะครับลูกค้าพาเขามาด้วยเลยนะครับเวลามาเลือกกับผมอะไรเงี้ย นะครับเพื่อเป็นการแบบซื้อขายกันด้วยความซื่อตรงและบริสุทธิ์ใจกันนะครับลูกค้า เราจะไม่หลอกกันนะครับลูกค้าชนผมจะบอกว่าชนนะครับ ถ้าเกิดรถสวยผมจะบอกว่ารถสวยนะครับลูกค้าเราไม่มีการหลอกกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยากให้ลูกค้าดูนะครับว่ารถ4ประตูตอนนี้มันยังมีเหลืออยู่ให้ลูกค้าเลือกเยอะนะครับลูกค้า นะครับถ้าลูกค้าอยากได้นะครับ4ประตูเกียร์ธรรมดาพวกนี้นะครับ ไมล์น้อยๆนะครับเกรด A ลูกค้ามาก่อนลูกค้าได้ก่อนนะผมบอกเลยนะครับถ้าช้าก็จะได้รถที่มันต้องตามสภาพไปนะครับลูกค้าอาจจะได้คนที่เขามีสิทธิ์มาเลือกก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับลูกค้า สำหรับวันนี้ผม SunnyRDD ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ